ทุจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีนานวล Official เนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็มาเลาะทุ่งเลาะทาทางพี่ลาบ้าน มาเบิงส้มสวนขนุนได้พี่น้องมื้อนี้เพื่อสิไปทอดเฮ็ดธุรกิจหลักของเฮาพุ่นน่ะสวนขนุน มาเบิงบักมี่ย่างลงไปเลาะทางทุ่งฮ้อนบ่พี่น้องทางบ้านก็ได้อยู่นี่เย็นเย็นลมมาสั่นวือวืออยู่เป็นป่ายางเอออยู่ทุ่งมันสบายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะย่างเลาะเออว้ายได้ยินเสียงลมบ่วือวืออยู่อ่อนซ้อนยังมาพุ่นน่ะต้นยางเพิ่นก็ปลูกหลายปีแล้วมันก็ใหญ่กลับมาบ้านสนอกพี่น้องอยู่บึงกาฬมื้อนี้มาเล่นบ้านทุ่งบ้านพ่อลุงย่างเลาะไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะเออมีบ้านอยู่นี่สามสี่ห้าหลังเป็นหมู่บ้านน้อยๆเด้บ้านเกษตรสุขสมเออเพิ่นเฮ็ดการเกษตรอันนี้ก็ทางทุ่งทางทาเนาะพี่น้องป้องปายพ่อใหญ่อีหยังหันเคียง
มีพง
บ่
ไอ้มันหน้าบัวบ่
หน้าบัวอยู่ไส
โอ้ไม่ใช่หน้าบัวมันเป็นน้องบัว
บ่ใส่น้องบัว
อู้นั่งไปข้างหลัง
คือสิไก่แท้มันก็สิปวดขาเนี่ยผู้ใดผู้ใดเลี้ยงอีหยังนั่นเอาผู้ใดมาปลูกเฮียนใหม่อยู่นี่
พระเจ้าคนใหญ่เลย
ก็ บ่ป๊าดพี่น้องข้อยก็บ่ได้ลงมาหลิดทางทุ่งทางนาจักเที่ยเพิ่นมาปลูกเฮียนจะว่าป๊าดสระน้ำอีหยังมาเขียวแท้เบิ่งแหน่พุ่นน่ะเขียวเหี่ยวๆอยู่สีน้ำงามว่าซั่นเนาะพี่น้องเออทางทุ่งเพิ่นเลี้ยงอีหยังล่ะเลี้ยงไก่บ่น่ะ
ไม่ใช่ แม่เลี้ยงไก่ไข่
อันนี้เพิ่นสิไถเฮ็ดหยังฮือปลูกข้าวบ่นี่
ปลูกข้าว
เอาข้าวจั่งใดคือแห้งแท้พี่น้องโอ้ยน้ำเขียวเขียวว่าแม่น้ำสบู่นกแก้ว <laughs> เออเนาะพี่น้องโอ้ยแดดอยู่แต่ว่าหังมีลมบ่ค่อยร้อนปานใดมื้อนี้บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะเซาเลี้ยงหมูแล้วบ่คิง
ใช่แล้ว
บ่
มัน
ป๊าดบรรยากาศดีพี่น้องทางนี้พุ่นน่ะเออเพิ่นมาปลูกเรือนอยู่นี่ข้อยก็บ่ได้ย่างลงมาทางนี้จักเที่ยเอาคือมีหมาเห่าบัดนี้ป๊าดเออย่างเลาะเนาะพี่น้องสบายดีบ่ผู้ใดก็ได้อยู่ทางใดตอนนี้บรรยากาศดีดีเอาเรือนหลังนี้เป็นตาอยู่ตั่วล่ะเนาะเรือนผู้ใดเกาะ
เงี้ยพญามิกี่นี่แหละ
บ่เรือนพ่อใหญ่นี่เด้เป็นเรือนแบบเออสไตล์อีสานจักหน่อยแบบว่ามีซานเรือนเป็นมิตรกันนะคะน้องสุนัขจ๋าเป็นเออบ้านทุ่งพี่น้องขาเป็นตาอยู่ได้แบบนี้เนาะนี่แม่เป็นเรือนมีซานออกมาสไตล์อีสานแล้วเพิ่นก็เลี้ยงไก่ไข่ขายทางนี่ มีใต้ถุนบ้าน ฟาร์มไก่เดี๋ยวสิพาไปส้มไก่พี่น้อง ไก่ ไก่พันไข่ว่าสั่น กินเข้าไปละไข่ออกมาลูกเดียวจักว่าเซิงบ่เซิงกับไข่โลด สวัสดีค่ะ อ่าทักทายนะคะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 กักกักกักเออ น้องหมา คุณน่ะ ไก่เออจ้าที่จังไดสบายดีบ่จ้า มีสองคอกสามคอกพี่น้อง แล้วก็สิได้ขายเรื่อยอยู่ได้นอแมันบ่
แล้วเอาไก่เอ็นของยายดามาหั่น
โอ้ไก่เก่ายายดาบ่นี่ มันไข่อยู่ที่ไก่เก่า
ไก่อยู่
หั่นพี่น้อง
บ่ค่อยไข่ครับ
ไข่บ่คากันบ่ไข่บ่เบิดสุดโต ยายด่างเลี้ยงบ่คัน ใส่ซาบัว
แม่อยู่อันน้องอันแม่
เอ้ยน้องอันไฟอันนั้นต้นนั้น
อืม
ไฟหยังก็ฮือไฟก้อมแม่นบ่ฮือบ่แม่นบ่
มันเดี๋ยวนี้มันก็มีดอกบัวน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ย่างลงไปอยู่บ่
ไก่บ่ฮือ
นี่แหละจัง
เออไปพี่น้องสิพาไปย่างไปเบิ่งหนองบัวเนาะไปชมหนองบัวมื้อนี้ โอ้ยบรรยากาศดีอ่อนซ้อน พุ่นน่ะลมวือวืออยู่ บิ๊กกี้ออกมาหาดอันนี้สะดอกหาดขับรถ ขับรถบักกา หาดก็เลยเลยออกมาบ้านพอลุงมาเล่น ต้นนี่อย่างนี่
ไปถึงเทพา
เออย่างอยู่ขั้นแท้เนาะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะเพิ่นกะไถหน้ารอฝนมา คือวานเขาเราไปนี่
วานแล้วเขาจะมาฟันหมู่วาน
วานแล้วก็ปั่นนี่มันจังมุนมุนจังสิ
ตอนนี้มันลงไปข้างล่างอยู่
วานเขาแล้วก็ปั่นวานแห้งๆเห็นไหมพี่น้อง เออ ถ้ามันขึ้นตัวบัดนี้ ไปย่างไปย่างไป แดดส่องอยู่แต่ว่าแดดยามมื้อแลงแต่เก่ามันร้อนเดะซุมื้อเอ้าเอ้ามื้อนี้เป็นคือฝนสิตกนี่แหมครึมๆแต่ว่าหางบ่ตกแค่ว่าเป็นจั่งใด
เด็กว่าหน่อย
ฟ้าฮ้องบึมๆโอ้ซุมื้อนี้เลี้ยงควงัวบ่คิง ผู้ใดเลี้ยง
พ่อ
เออ
ออกเดือนเมื่อกี้เนี่ย
ออกลูกพร้อมงัว เลี้ยงจักตัว
มีแล้วทำไมล่ะ
บ่คือเลี้ยงน้อยแต่คือบ่เลี้ยงหลายๆ
ได้มาสมัคร
เนาะพี่น้องค่ะ เออมีเขาแล้วตัวนี้ บรรยากาศ
นี่ก็เป็นหัวอีกอ่ะ ลมมัน
ลมวอยวอยพัดหมอยเว้เว้เพิ่นว่า เอาคือว่าใกล้ๆบักคือไกลแท้ เออ เอาพี่น้องเออไปส้มหนองบัวเด้อบัดนี้เด้อย่างไปเรื่อยๆ บ่ค่อยได้มาหน้าโดดละแม่มันย่างซ้ำนี่กูคือเมื่อคือเป็นเศร้าๆเนาะบัดนี้เนาะ คุ้มค่ายางมาไก่บ่ได้นี่ ฝายก้อมหั่นล่ะแม่นบ่ฮือ แม่นบ่ขิง
คนจักจะเรียกว่าอีกฝ่ายน้อง
น้องหยัง มันคนละส่วนกับฝายอันนั้นเพราะที่อันเป็นตาหน้ามันแหม
มันยาวไปพูดแล้วนะพูดยาวไปเป็นหอด
มันออกฝายบ้านหรือเปล่า
มันลงไปเบิดเลย
เออมันเป็นฝายอันนี้
สายแบบยาว
เคยมาตึกสะดุ้งอยู่ฝายนี่ ยางส้มค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยลมเย็นอีหลี มองใดก็จะบ่สุขซ้ำอีสานบ้านเฮาดอกพี่น้อง เอาฮันนี่ละคันเว้าซ้ำนั้นซ้ำนั้นสากรนอนายบันลายายเด้อละแม่นคำก่อนผู้ต่อเติมตามเรื่องผู้เรื่องหัวคอหัวก่อไปรอฟังคนใหม่สัตว์ไทยพี่น้องฟังบันบอนเดินน้อยนั่นนะโอ้ยสาบัวบ่นั่น บัวจะได้เรามีแต่อันนั้น มีแต่อัน ใบมัน โอ้ยใบบ่แม่นใบมันเว้าผิดใบบัว เออ มีแต่ใบบัวฮะมันนี่ คุณละย่างมาบักไก่หนึ่ง นั่น แต่ว่าก็สวยอยู่บรรยากาศลมพัดวีวี จ้า เห็นดอกบัวบ่พอถามดอก มีแต่ใบบัวตัวนี้
นี่หมามันกินดี
เออ มันฝายเดียวกันป่ะฮึ แม่นอยู่ดอกเนาะนี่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 มองมองตาหน้ามันนี่มองนี่ มองตาหน้ามันมา เออ บัวเพิ่นมาเก็บไปขายบ่นี่ เป็นบัวธรรมชาติพี่น้องบัวบ่มีเจ้าของ เพิ่นบ่ได้ปลูก
เห็นว่ามันน้อย
มีหอดจัน
น้อยนั่นเลย
พี่น้องเคยเห็นจันบ่ ใช่ล่ะ เห็นบ่นี่นั่นนั่นนั่น มันบ่ทันได้ลั่นคันลั่นข่อยสิลงไปยามอยู่ หาได้ปลาคอเมื่อต้ม จักจันผู้ใดบ่แม่นเจ้าของเพิ่นอยู่นี่บ่ <laughs> บ่ได้สิว่ามึงมาลากยามจันกูเด้อว่าติ ฉันเคยเด้อนอแต่กี้เราคันไปท่งไปท่าพ่อจันลันนี่ต้องลงเอาของผู้ใดกะซาม เอามียอดเห็ดตัวนี้ อุ้ยเห็ดเพิงตัวนี้พี่น้อง กินได้เด้อนี่ นี่แม่ เห็ดเพิงเข่าคือใดบุญนี่ได้สามดอก นี่มันมีต้น มันมีต้นซาดอยู่นี่ เออ พ่อหลายๆจักมูแต่ก็มันเป็นมูได้เห็ดอันนี้ หาเขาได้จักแกงหนึ่ง เออ อุ้ยนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าคนสิโชคดีไปขี่กับพ่อเห็ด คันว่าคนซวยนี่ไปเก็บเห็ดไปได้กับพ่อกองขี้ ขอโทษขออภัยด้วยฮะผู้ใดกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ เนาะพี่น้องอืม ใส่เบิงไปอีกอะน่ะ
เมื่อกี้น่ะดอกบัวเต็มเลยจ้ะ
ป้าน บรรยากาศเนาะบ่ได้ลงมาทงลงมาทาจังสีโดนเดี๋ยวได้พี่น้อง เออ สุเทือกับบ่ได้มาจังสีนานแล้วโดนแล้ว บ่ได้มาเลาะน้ำทงน้ำท่าจังสี ว้ายไปจะได้ล่ะ อีขี้กับผ้าเอี่ยยางมาตัวถีบทั่วเดน สิผ้ากูตกหนองเด้ดิ ไปไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ บ่มีแนวเบิงดอก เข้ามาในป่า ทางนี้ยังเขียวได้บ่ถือว่าแห้ง อืมอุดมสมบูรณ์อยู่ ป่าป่าบัวยาวเลยตัวนี้ จังสิเลยพี่น้องยามแล้งกับปลูกบัว น้ำมาบัวมันก็ตาย มันขึ้นบ่ทันอืม มันก็สิตายลงไปซะก่อน แล้งอีกมันก็สิขึ้นมาใหญ่อีก เอ้ยสวยสวยสวย ไอ้แยมเจ้าอยากได้ดอกบัว อยากได้ดอกนั่นนั่นน่ะดอกนั่นนะ ป๊าดบรรยากาศ แดดซื่อๆได้พี่น้องแต่บ่ฮ้อนปานใดพี่น้องจังไหนเฮาก็ได้มาแล้วล่ะ เก็บดอกบัวเมื่อก่อนจักหน่อยมันปิดแต่น้ำบ่เลิก แม่นบ่ล่ะ เออ เก็บเมื่อก่อนนะได้พอได้ไหว้พระไหว้เจ้า โอ้ยมีคนปลาซิวได้พี่น้อง ปลาซิวก็มี ดอกบัวสวยๆนะคะ เป็นบัวแดง อืมบัวแรงแสลงในใจ เป็นบ่มีเจ้าของได้พี่น้อง แม่นบ่บูเนาะ <laughs> เขาจะว่าไรขืนนี้เนี่ยป้าบัวกูบัสิว่าอีกละ บัสิยาก ได้สี่ดอกแล้วนะคะพี่น้องตอนนี้ ว้าย มันเลิกคือบ่เลิกเด้อนี่ โอ้ตายตายตาย โอ้ตาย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  เออ บ่แม่นคือสิได้หน่อยแท้ ลงไปบ่ได้ว่ามันเลิกแหม พี่น้องค่ะ เดี๋ยวกันนะคะ ย่างไปอีกก่อนนะคะ ปุ่นแม่พระเท่าพระเท่าปุ่นมันเป็นแต่เลิกก่อนบ่เนาะมันต้องเลิกเด้หมอหันมันจังสิขึ้นบัวบ่ได้
แม่น นี่ตรงนี้พอ
พี่น้องเออคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละเด้อค่ะนี่มาเก็บดอกบัวมาเลาะทุ่งเลาะทาซื่อๆดอกจะได้ก็ฝากติดตามซ่องสีหน้านวล Official ได้เด้อค่ะเด้อน้องบิ๊กกี้สีหน้านวลนี่ล่ะจ้าขอบคุณค่ะทุจ้า